สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2564 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพฤหัสกันแล้วค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม ใน ปักหลังของผู้ที่เกิดประจำวันเกิดต่อจากนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าต่อจากนี้ไปนะคะ มันก็เริ่มปีใหม่แล้วเนี่ยมาดามก็จะมีการจัดทำอยู่ การพยากรณ์แบบใหม่ก็คือว่าเราจะเพิ่มตัวเลขนำโชคเข้าไปในการพยากรณ์ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด ไม่ว่าจะเป็นราศีหรือว่าปีเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะที่ผ่านมาเมื่องวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดวันที่1กุมภาพันธ์เนี่ยมาดามได้ลงตัวเลขนำโชคในปีนักษัตรนะคะ ปี 12 ปีนักษัตรเนี่ยแล้วมันเข้าเยอะมาก เพราะฉะนั้นมาดามก็รู้สึกว่ามีกำลังใจอ่ะเราทำให้คนที่เขากำลังลำบากเนี่ยเขาอาจที่จะมีรายได้ขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ถูกก็อย่าดราม่าใส่มาดามนะ มันเป็นการที่เรียกว่าแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะลงอะไรมาดามก็จะมีตัวเลขนำโชคให้ แต่เฉพาะวันเกิดเท่านั้นมาดามจะทำเป็นปักแรกและปักหลัง มันก็จะกลายเป็นมันก็จะ2งวดพอดีเนาะก็จะอันนั้นจะชัดเจนกว่า แต่ถ้าสำหรับ ราศีกับปีนักษัตรมาดามจะให้ทั้งเดือนไปเลย แต่ถ้าใครสนใจอยากจะดูเป็น รายปัก ก็มาดูที่วันเกิดนะคะ ดังนั้นมาดามก็ต้องขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะ ว่ามันเป็นการ ให้เลข ตัวเลขนำโชคและการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งมันต้องมีการคาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้นะคะหากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อค่ะเข้าไปที่เพจของมาดามดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพมาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากสามารถเรียนได้ตลอดชีพหรือใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนมาดาม กำลังตอนนี้เปิดรับสมัครรุ่นที่2อยู่แต่มาดามคิดว่าคนที่เข้ามาดูคงไม่ทันแล้วเพราะมาดามเปิดสอนวันที่7กุมภาพันธ์ไว้รอรอบต่อไปแต่ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีอยากจะเรียนไพ่ oracle นะคะหรืออยากจะเรียนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนลูกเต๋า oracle หรือแม้กระทั่งไพ่ major หรือ Major Wood ดวงตาแห่งเทพ สามารถติดต่อมาดามเข้ามาได้เลยทาง inbox นะคะจะเรียนส่วนตัวหรือจะไปเรียนที่สมาคมได้หมดนะคะหรือบางคนอยากจะเรียนออนไลน์ก็ได้เพียงแต่เข้ามาสอบถามรายละเอียดกับมาดามก่อนมาคุยกันก่อนมาตกลงกันก่อนว่าคุณจะเรียนแบบไหนนะคะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาทาง inbox แล้วกันนะคะเอาละค่ะเรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสประจำปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรเราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนเฉพาะผู้ที่เฉพาะการดูศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนสำหรับ ประจำวันเกิดนะมาดามจะดู แค่7ชิ้นนะคะถ้าจะดูแบบจักรราศีจะใช้ดู ปีเกิดแล้วก็ปี12ปีนักษัตริย์แล้วก็12ราศีดังนั้นมาดามจะขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณเราจะดูกันแบบ7ชิ้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 0 3 6 0 6 6 5 7 7 3 4 5และ22ทีนี้เราจะมาให้ตัวเลขนำโชคกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะเรามาดูว่าตัวเลขนำโชค มาดามจะให้ทั้งหมด5หมายเลข ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนไปจับคู่กันเอาเองนะคะ1 2 4 5 9 6 9 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเรามาดูชีวิตโดยรวมของคุณในช่วงปักหลังนี้นะคะ ในช่วงปักหลังนี้ สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นช่วงของการที่เรียกว่า ใครที่ เอาง่ายๆว่าคุณมีความเป็นแม่ในตัวสูงคุณอาจจะมีการที่จะต้องรับผิดชอบดูแลนะคะอาจจะมีการรับผิดชอบดูแล ลูกๆหรือสำหรับใครที่อยากจะมีลูกอยากจะมีบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีลูกมีบุตรได้นะคะใครที่ร่ำร้องมานานแล้วโอ้อยากจะท้องจังเลยเมื่อไหร่จะมีเกณฑ์ท้องสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่จะท้องได้นะสำหรับใครที่พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่คนแต่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้มันมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า คิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรแต่ยังทำไม่ได้นะได้แต่คิดอยู่ยังไม่ได้ลงมือทำเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าอาจจะตัวเรายังติดนิสัยรักสบายอยู่ นะคะจะทำอะไรก็เลยต้องคิดว่ามันจะต้องลำบากไหมมันจะต้องเหนื่อยมากเกินไปไหมแต่ในที่นี้บอกได้เลยว่ามันจริงๆแล้วคุณมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือคุณอยู่แต่นิสัยของเราอาจจะมีนิสัยของความเป็นเด็กที่ทำอะไรตามอารมณ์ของเราตามใจตัวเราเองมากเกินไปเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ต้องแก้ไขคือต้องพยายามหักห้ามอารมณ์ของตัวเราของการที่เรียกว่า ไอการรักสบายเนี่ยลดลงแล้วคุณจะ มีคนส่งเสริมคุณนะคะทีนี้มาดูว่าถ้ามีส่งเสริมอย่างเงี้ยหน้าที่การงานจะเป็นยังไงในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะหน้าที่การงานของเราบอกได้เลยว่า มันมีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะมีคนส่งเสริมมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือเราอยู่แล้วโดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยให้การช่วยเหลือเต็มที่เลยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม ไม่ว่าถ้าทำงานประจำก็บอกได้เลยว่าต้องมีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวแฟนคลับคุณเยอะนะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระแฟนคลับคุณเยอะคนรักคนชอบคุณมีอยู่คุณจะได้จากตรงที่คนรักคนชอบคุณนี่แหละติดตามคุณมา ใช้บริการของคุณนะคะไม่ว่าถ้าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่รักคุณชื่นชอบคุณเนี่ยตามมานะคะหรือมาช่วยซื้อช่วยเขาเรียกว่ามาช่วยส่งเสริมคุณ ทำให้มี เขาเรียกว่ามีความเป็นอยู่มีการเงินที่ดีขึ้นได้นะคะนี่ทีนี้เรามาดูถึงว่า ในที่เนี้ยถ้าผู้ใหญ่สนับสนุนเราเนี่ยแล้ว จะสนับสนุนเราตลอดไปไหมดี ในที่นี้มองเลยนะว่าถ้าเราทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดเวลาผู้ใหญ่พูดอะไรเราเออเออออกับเขาตลอดหรือว่าทำตัวไม่ไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือไม่ทำตัวแข็งกระด้างบอกได้เลยว่าสนับสนุนอย่างสม่ำเสมอแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำตัวแบบว่าทำนิ่งทำเฉยเขาพูดอะไรเราเฉยก็นี่ไงอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วแต่ทำเฉยไงไม่มีปฏิกิริยาใดๆโต้ตอบเขาจะไม่ส่งเสริมคุณนะเขาจะหยุดส่งเสริมคุณทันทีเลยนะคะเขาก็จะคิดว่าคุณไม่สนใจกับสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้ก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนตรงนี้ได้ด้วยนะคะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องรายได้ ถึงแม้งานจะมีคนคอยสนับสนุนแต่รายได้ของคุณก็ยังมีปัญหาอยู่นะเพราะว่ารายได้ของคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเข้ามาดีเลย มีโอกาสที่จะเข้ามาหลายทิศหลายทางมากแต่ว่าพอมันเหมือนเป็นทุกขลาภพอมีเงินเข้ามาปุ๊บคุณจะมีรายจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เยอะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะถามว่าจะมีเงินเก็บไหมในช่วงปักหลังใจเย็นๆกับมันเถอะเนาะเราอย่าไปคิดอะไรอย่าไปเครียดอะไรกับมันเลยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปก็แค่ช่วงปักหลัง16ถึง28กุมภาเท่านั้นเองนะคะมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เรียกว่าทำให้คุณเนี่ยเก็บเงินไม่อยู่ เก็บเงินไม่อยู่ในที่นี้มันอาจจะมีเรื่องนะหนึ่งนะเรื่องเดินทางหรือสองเรื่องเกี่ยวกับเรื่องว่า พอเรามีรายได้เข้ามาปุ๊บมันจะมีเรื่องใช้จ่ายแบบก้อนโตๆออกไปทันทีนะคะเพราะฉะนั้น ถามว่า จะไปแก้เคล็ดหรือแก้ไขได้ไหมมันเป็นจังหวะชีวิตของเรามันไปแก้เคล็ดแก้ไขอะไรไม่ได้อยู่แต่ว่าให้เราทำใจให้เรารู้ไว้ล่วงหน้าว่ามันจะมีอย่างนี้เกิดขึ้นแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปพึ่งพาใครได้ไหมพึ่งพาญาติพี่น้องหรือขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไหมพอพึ่งได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆไม่ได้ได้ตลอดไปหรือไม่ใช่ว่ามีอะไรแล้วไปขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเขาไม่ให้แต่ว่าถ้าช่วงแรกๆเนี่ยถ้ามันลำบากจริงๆก็จะมีคนช่วยแต่จะช่วยแค่เพียงระยะสั้นๆแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะคะแต่ถามว่าจะไม่มีใครช่วยเลยเหรอส่วนใหญ่แล้วปัญหาเรื่องการเงินคุณจะเป็นคนค่อนข้างหยิ่งในศักดิ์ศรี ก็เลยจะเป็นไม่ค่อยเอ่ยปากแต่ต้องเหลืออดจริงๆถ้าเอ่ยปากก็มีคนช่วยนะคะ <coughs> ดวงนี้ต้องเหนื่อยด้วยตัวเองแหละถึงจะได้อะนะมันไม่ค่อยได้ว่าจะไปเอ่ยปากคนง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะทำอยู่แล้วด้วยทีนี้เรามาดูถึงว่า ความรักนะคะความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสสำหรับคนโสดก่อนเนาะคนโสดในที่นี้มองว่าก็จะเจอคนที่เข้ากันได้ดีนะคะมีเกณฑ์ของการที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตแล้วก็เข้ากันได้ดีด้วยแต่ในที่นี้ถึงจะเข้ากันได้ดีก็จริงคุณต้องเป็นฝ่ายดูแลนะเป็นฝ่ายดูแลเป็นฝ่ายบริการเขานะเขาถึงจะชอบแล้วในที่นี้บอกได้เลยว่าขิงก็ราข่าก็แรงไม่ค่อยมีใครยอมลงให้ใคร ถึงแม้จะมีคนเข้ามาในชีวิตก็จริงเป็นคนดีก็จริงแต่ว่าเป็นคนที่เรียกว่า ฉันก็ไม่ชอบให้คนมาบงการฉันเขาก็ไม่ชอบให้เราไปบงการเขามันเป็นการที่อาจจะเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสคนโสดเนี่ยจะเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็จะเจอคนที่เรียกว่า พอเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วเนี่ยเขาจะมองเห็นจุดเสียจุดด้อยของเราความคิดความอ่านบางอย่างของเราเนี่ยเขามองว่าเรายังเหมือนเด็กอยู่เขาก็จะเข้ามาสั่งสอนเรามาพูดนู่นพูดนี่แต่ไอเราเนี่ยมันศักดิ์ศรีเยอะบางทีเราไม่ฟังเราอาจจะหัวร้อนใส่เขาทะเลาะกับเขาได้ก็จะทำให้แต่ถามว่าเจอคนดีไหมเจอคนดีนะสำหรับคนโสดมีโอกาสมีเกณฑ์เจอคนดีแล้วมีเกณฑ์ของการที่จะเจอชาวต่างชาติได้ด้วยสำหรับใครที่ชอบชาวต่างชาติมีเกณฑ์เจอชาวต่างชาติแต่ถ้าสำหรับใครที่โอ้ยฉันไม่ชอบชาวต่างชาติคุณจะเจอคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไปหรืออยู่จังหวัดไกลๆออกไปนะคะแต่สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วเนี่ยในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์การแปรปรวนของอารมณ์นะคะ การแปรปรวนของอารมณ์แล้วซึ่งบางในอารมณ์นี้บอกได้เลยว่ามันเป็นอารมณ์ของคนที่ เอาแต่ใจตัวเองอย่างเช่นคุณเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองแต่คู่ครองของคุณอาจจะขี้บ่นคุณมากไปสักนิดนึงแล้วคุณเป็นคนที่เรียกว่า ไม่ชอบให้ใครมา บงการหรือไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสถ้าเป็นช่วงที่คนที่แต่งงานแล้วมีอยู่กินด้วยกันแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะตัดสินใจปุบปับเลิกเลยง่ายๆก็ได้ด้วยนะคะแล้วเราจะเป็นฝ่ายเลิกด้วยไม่ใช่คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นฝ่ายเลิกกับแฟนเพราะว่าเป็นคนรักอิสระไง ถูกบังคับมากๆตีกรอบมากๆฉันอยู่ไม่ได้ก็จะมีการเลิกลากันเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรระวังเรื่อง ความดันนะคะเส้นเลือดในสมองตีบตันเกิดขึ้นได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นนะ สำหรับใครที่มีอาการปวดหัวอยู่เป็นประจำ นะคะบางคนคิดว่าเอ้ยกินยาแก้ปวดก็หายอันเนี้ยตัวอย่างมาแล้วนะเคสเร่งด่วนของมาดามที่เข้ามาดูเมื่อเร็วๆนี้เองอะ เมียเขาปวดหัวอยู่เป็นประจำเราก็ถามว่าแล้วไม่รู้สึกเลยเหรอว่าเมียตัวเองปวดหัวเลยแล้วบอกเขาปวดอยู่เรื่อยๆเขาก็กินยาแก้ปวดผลปรากฏว่าเส้นเลือดในสมองแตก แล้วสมองตายไปซีกหนึ่ง ขยับเขยื้อนตัวเองได้แค่เพียงฝั่งเดียวแล้วตอนนี้มันก็ยังอยู่ในอาการของคำว่าโคม่าเพราะหมอยังต้องเปิดกะโหลกอยู่ยังไม่สามารถปิดได้ต้องระบายเลือดลิ่มเลือดที่มันไปอุดตันที่สมองดังนั้นใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าปวดหัวมันอยู่เป็นประจำอ่ะแล้วมันมีการปวดถี่ขึ้นถี่ขึ้นหรือว่ามันแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคุณอย่าไปชะล่าใจว่ามันคือการปวดหัวโดยปกติหรือคุณอย่าไปชะล่าใจว่า เอ้ยฉันอาจจะนอนน้อยฉันอาจจะเป็นความดันมั้งคิดไปเองไม่ได้คุณไปหาหมอตรวจเลยเพราะนั่นอ่ะลิ่มเลือดเข้าไปอุดตันที่เส้นเลือดดำแล้วมันทำให้เส้นเลือดแตกแล้วหมอต้องต่อท่อเข้าไปในเส้นเลือดเลยนะเพื่อระบายเอาลิ่มเลือดออกตลอดเวลาแล้วต้องเปิดกะโหลกเพื่อระบายเลือดที่ เส้นเลือดที่มันแตกอะในสมองออกมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นน่ะอย่าปล่อยให้มันเป็นจนถึงขั้นนั้นนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์นะสำหรับใครที่จะไปพูดว่า50อัพไม่ได้เลยเพราะคนที่เป็นเนี่ยเพิ่งอายุ35เองนะคะ35ย่าง36ยังอายุน้อยอยู่เลย มาดามตอนดูดวงให้เขาคือเขาดูดวงกับมาดามประจำมาดามมองข้ามเรื่องสุขภาพไปนะมัวแต่ไปให้เขาระวังเรื่องอื่นซึ่งเรื่องอื่นที่บอกให้ระวังมันก็เกิดขึ้นแล้วพอสามีเขาโทรมาเราก็นึกว่าเรื่องเดิมเขาบอกไม่ใช่แล้วอาจารย์ มันเรื่องสุขภาพพอเราดูไปที่สุขภาพปุ๊บตกใจเลยไม่น่าเชื่ออายุยังน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยไม่อยากย้ำว่าอุ๊ยอายุ50อัพไปแล้วเพราะว่านั่นแค่35ย่าง36เองยังเกิดขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการปวดหัวบ่อยๆการนอนไม่เป็นเวลาระวังการเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยด้วยนะคะ แขนมือแขนไหล่นะคะ กล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงไหล่ติดเกิดขึ้นได้จากการที่เรานั่งทำงานอยู่ท่าเดียวนานๆหรือใครที่ชอบเล่นเกมเล่นโทรศัพท์อยู่ท่าเดียวนานๆระวังแขนบ่าไหล่นะคะ มือแขนไหล่จะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็เอวหลังสะโพกต้นขาก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ระมัดระวังเรื่องการเดินเตะนู่นเตะนี่ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเกิดขึ้นได้ ความดันต้องระวังด้วยนะคะสำหรับใครที่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอระวังความดันต่ำเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่พอออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอเกิดอาการวูบได้นะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ความดันต่ำก็มาเยี่ยมคุณได้ถ้าคุณนอนไม่เป็นเวลานะคะ ก็ สำหรับ สุขภาพมีเท่านี้เรามาดูถึงเรื่อง โชคลาภกันบ้างดีกว่าโชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสมาดามมองว่าคุณยังไม่มีโชคลาภนะคะโชคลาภของคุณน่ะจะมากับเรื่องงานมากกว่าคุณต้องเหนื่อยถึงจะได้ เขาเรียกว่าต้องเสียเหงื่อต้องเสียเหงื่อต้องเสียพลังงานถึงจะได้จะไปหวังลาภลอยไม่มีนะ ถึงมีก็น้อยมากแล้วถ้าจะมีนะมันก็ต้องเป็นเลขเบิ้ลๆด้วยนะคะถ้าไม่ใช่เลขเบิ้ลแล้วไม่ถูก ส่วนใหญ่จะถูกเลขเบิ้ลๆแต่บอกได้เลยว่าไม่มีโชคลาภจะเบิ้ลไม่เบิ้ลเนี่ยดวงไม่มีโชคลาภมันก็ไม่ถูกนะคะคุณไปซื้อเลขเบิ้ลมันไม่ออกให้ซะนี่ ดวงนี้ได้มาจากการทำงานเท่านั้นยิ่งเหนื่อยยิ่งได้นะคะยิ่งถ้ารักสบายยิ่งจะไม่ได้เงินเลยเพราะนั้น อยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะสวดมนต์ชินบัญชรมงกุฎพระพุทธเจ้ายอดพระกันไตรปิฎกแล้วก็บารมี30ทัศ ตามด้วยบทชนะมารวันละ3จบนะบทชนะมารคุณจะได้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างชนะตัวเองด้วยแล้วก็ชนะกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเข้ามาศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดี มารต่างๆที่เข้ามาผจญเราเนี่ยก็จะถูกปัดเป่าออกไปจากบทนี้ได้นะคะสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิสัก10นาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีนะคะ ทำไปเรื่อยๆทำไปแล้วไม่ต้องไปนึกถึงว่า3วันแล้วนะ5วันแล้วนะ7วันแล้วนะยังไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยถ้าคุณไปทำแบบนั้นคือคุณทำเพราะคาดหวังคุณจะไม่ได้อะไรจากสิ่งที่คุณทำเลยแต่ถ้าคุณทำเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันฉันไม่ได้คาดหวังอะไรฉันอยากทำจากใจของฉันเองผ่านไปดูสักเดือน2เดือน3เดือนขึ้นไปปุ๊บคุณจะเห็นผลที่มันแตกต่างเกิดขึ้นทันทีนะคะมาดามทำมาแล้วได้ผลกับตัวเองจริงๆถึงกล้าพูด ชีวิตดีแบบติดจรวดไม่ได้ดีแบบแค่ก้าวกระโดดดีแบบติดจรวดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นใครอยากที่จะดีแบบติดจรวดก็ลองทำแบบมาดามดูนะคะบอกได้เลยว่า มาดามปีที่แล้วขี้เกียจมากกับการสวดมนต์ไม่สวดเลย แต่ว่าทำไมยังดีอยู่ได้มันเป็นบุญเก่า ที่มาดามทำสะสมไว้เพราะก่อนหน้านี้มาดามเรียนครูสมาธิแล้วต้องนั่งสมาธิทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงเดินจงกรมวันละครึ่งชั่วโมงเป็นเวลา1ปีนะคะมันก็เลยเป็นบุญเก่าที่สะสมไว้พอเราเรียนจบแล้วเราเริ่มขี้เกียจที่จะไม่ทำแล้วมันภารกิจของเรามันก็ชีวิตเรามันเริ่มดีขึ้นอะงานหน้าที่การงานมันเริ่มดีขึ้นมันเวลามันเริ่มน้อยลงแล้วบวกกับความขี้เกียจมาเยี่ยมเยียนเราละ พอนั่นปุ๊บไม่เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน สิ้นปีปุ๊บเนี่ย31ธันวามาดามคิดเลยว่าปีหน้าปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ มาดามย้ายห้องพระเลยจากห้องเดิมมันห้องเล็กอะย้ายมาอยู่ห้องใหม่เราเรียนฮวงจุ้ยมาเราก็ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยห้องพระแค่แก้ไขฮวงจุ้ยห้องพระเองชีวิตเปลี่ยนอย่างไม่น่าเชื่อแค่เดือนเดียวในงานเข้าแบบไม่น่าเชื่อเลยแล้วมันไม่ใช่เข้าแค่เราคนเดียวนะมันเข้าทุกคนที่อยู่ในทะเบียนบ้านบ้านหลังนี้เพราะเราเปลี่ยนฮวงจุ้ยเนี่ยฮวงจุ้ยห้องพระของที่บ้านคนที่อยู่ในทะเบียนบ้านบ้านหลังนี้พลอยดีไปหมดเลยทุกคนไม่ว่าจะลูกชายเป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งสอนเกี่ยวกับเคมี แล้วเขาไม่ให้อาจารย์ที่สอนในโรงเรียนเนี่ยไปเปิดติวเตอร์สอนเด็กตามบ้านนะถ้ารู้โดนไล่ออกแต่เนี่ยอยู่ดีๆอ่ะด็อกเตอร์ที่โรงเรียนเนี่ยเป็นคนหาลูกค้าให้ลูกชายแล้วก็จะหาสถานที่ให้ลูกชายเปิดสอนติวเตอร์ โดยที่โรงเรียนมาทำอะไรไม่ได้เพราะด็อกเตอร์เป็นคนจัดการนะนี่ก็คือลูกชายได้ข่าวดีตั้งแต่ตอนต้นปีเลยตั้งแต่เดือนมกราต้นเดือนเลยด้วยส่วนมาดามเองก็ได้ข่าวดีตั้งแต่วันที่6มกราเลยว่าจะได้ไปสอนสถานที่หนึ่งซึ่งใครๆก็อยากไปสอนแต่มาดามต้องขออุบไว้ก่อนรอให้เขาอนุมัติอย่าง 100% ก่อนแต่เรานะถูกคัดเลือกไปแล้วล่ะ ได้เสนอชื่อไปแล้วล่ะแต่ขออุบไว้ก่อนว่านี่แค่เพียงเราทำฮวงจุ้ยห้องพระนะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่แล้วลูกสาวมาดามเนี่ยอาจารย์อิดลิขิตความรักหรืออยู่ในช่อง YouTube เสรีสไตล์กลางไพ่ นี่ก็ได้งานอีเวนท์ที่แบบไม่น่าเชื่อเข้ามาด้วยเหมือนกัน เขาติดต่อมาเองนะคะ เป็นงานอีเวนต์ใหญ่ลงที่เซ็นทรัลเวิลด์เลย เพราะฉะนั้นน่ะลองทำดูนะคะ ชีวิตคุณทำอาชีพอะไร มันก็จะส่งเสริมไปในอาชีพนั้น ทำอาชีพที่ดี ทำอาชีพสุจริต ไม่ไปเบียดเบียนผู้คน ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ไม่ไปสร้างความทุกข์ให้คนอื่น รับรองได้เลยว่าเขาจะส่งเสริมคุณแน่นอนนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ